พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์จังหวัดเชียงใหม่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพระครูวรเวชวิสิทธิ์หลวงปู่ครูบาธรรมชัยธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวงจังหวัดเชียงใหม่ที่เดินธุดงค์ปักกลดบริเวณบ่อน้ำทิพย์ที่สามารถใช้รักษาโรคได้ โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ขณะทรงศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรมีพระศรัทธาที่จะบูรณะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทรงร่วมกับพระอาจารย์และช่างกรมศิลปากรออกแบบและวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับบทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งภาพพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทรงออกแบบพระประธานวิหารสร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อพระพุทธรูปนี้ว่าพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญอักษรพระปรมาภิไธยภปรประดิษฐานภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งมีพระอุณาโลมประดิษฐานอยู่ภายในพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต ปัจจุบันวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์มีพระอธิวัฒน์รัตนวันโนเป็นเจ้าอาวาสและมีพระสงฆ์จำพรรษาห้ารูป ในการนี้ประทานเงินแก่นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สำหรับใช้ในมาตรการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของทางจังหวัดด้วย